สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวการ์ดจอสำหรับคนทำงานรุ่นเล็กราคาประหยัดจากแบรนด์ เอ เอ็ม ดี ครับ วันนี้ฮะเราได้การ์ดจอรุ่นเล็ก Low Profile มีความประหยัดไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท และประหยัดไฟด้วย ถือว่าเป็นการ์ดจอที่ตอบโจทย์สำหรับคนทำงานในระดับเบื้องต้น และการ์ดจอที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือ AMD RADEON Pro ดับเบิลยู หกพันสี่ร้อย ครับ ซึ่งตอนนี้มันถูกเสียบอยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับเราจะมาทดสอบการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Premiere Pro ครับ ว่ามันสามารถตัดได้ระดับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้ดีแค่ไหน และระดับ โฟร์ เค ตัดต่อได้ไหมกับการ์ดจอรุ่นเล็กขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นครับ เรามารื้อตัวการ์ดออกมาให้ดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเล็กขนาดไหนครับ มาเรามาดูตัวการ์ดจอตัวจิ๋ว low profile ตัวนี้ครับ เล็กมาก ว่าด้วยเรื่องของความยาวก่อนเลย หนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรเท่านั้น ตัวนี้กินพื้นที่สล็อตเดียวเท่านั้น ตรงขอบสกรีนรุ่น AMD RADEON Pro ดับเบิลยู หกพันสี่ร้อย ถ้าเป็น Radeon Pro เนี่ยก็จะเป็นกราฟิกการ์ด การ์ดจอสำหรับการทำงาน Workstation เป็นหลักเลยนะครับ เหมาะกับการทำ ทรี ดี Animation ด้วยนะครับ การออกแบบสถาปัตยกรรมต่างๆ ลักษณะ Heatsink เนี่ย พัดลมเป็น blower นะ หนึ่งตัว เป่าอัดลงไปที่ตัว Heatsink เลย Radeon Pro อีกอย่างหนึ่งข้อสังเกตก็คือจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อไฟเลี้ยง แน่นอนว่าการ์ดเล็กๆแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติมครับ กินไฟสูงสุดเลยนะ เพียงแค่ ห้าสิบ วัตต์เท่านั้น อันนี้คือแบบโหลดแบบ peak เลยนะครับ ห้าสิบ วัตต์ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าในการทำงานจริงๆ ในการตัดต่อวิดีโอว่าจะใช้พลังงานกี่วัตต์ พอร์ตการเชื่อมต่อนี่ ก็จะเป็น DisplayPort หนึ่งจุดสี่ นะครับจำนวน สอง พอร์ตด้วยกัน ซึ่งในการเชื่อมต่อออกจอเนี่ยสามารถต่อออกความละเอียดจอได้สูงสุดคือ แปด เค แต่ถ้าคุณต่อ แปด เค เนี่ยสามารถต่อได้เพียง หนึ่ง จอเท่านั้นในการแสดงผลนะ แต่หากคุณต่อ สี่ เค หรือ ห้า เค สามารถต่อออกได้ทั้ง สอง จอเลยนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดสเปคการต่อออกจอเนาะ เรื่องของ resolution ประหยัดพื้นที่ ประหยัดราคา และประหยัดไฟ อันนี้คือดีไซน์นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งกลับเข้าไป แล้วก็มาทดสอบการตัดต่อวิดีโอกันครับ กับ ADOBE Premiere Pro ครับ มาครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะ แล้วก็มาดูเรื่องของสเปคของเครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ก็เริ่มจาก ซี พี ยู ครับ ที่หน้าต่าง ซี พี ยู Z นะ AMD Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ แปด core สิบหก thread โอ้โห ถือว่ากำลังดีนะสำหรับงานตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่จะมาช่วยในการ Preview Playback แล้วก็ในส่วนของการ Export ด้วย ทุกอย่างเราปรับเป็น auto นะครับ แล้วก็ Mainboard ครับ ตัวนี้ Gigabyte บี สี่ ห้า ศูนย์ ไอ Aorus Pro Wi-Fi ซี เอฟ นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดขนาด Mini ไอ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็จะมี แรม สอง สล็อตนะ เพราะฉะนั้น Memory ก็จะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกนะ แผงละ แปด กิก จำนวน สอง แผง บัส สามพันหกร้อย นะครับ จากแบรนด์ Thermaltake ToughRAM อาร์ จี บี ในส่วนของกราฟิกก็จะมีตัวเดียวนะ เป็น AMD Radeon Pro W หกพันสี่ร้อย มาดูที่ จี พี ยู Z ดีกว่า ในส่วนของ จี พี ยู Z เนี่ย ก็จะแจ้งรายละเอียดแบบไม่ครบทั้งหมดนะ detail ไม่ครบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีตัวช่วยอย่างหนึ่งครับ ก็คือซอฟต์แวร์ของทาง AMD Radeon Pro นั่นเอง มาดูกัน นี่คือหน้าตาซอฟต์แวร์ของเขา บอกได้เลยว่า เออ มันเหมาะกับการทำงานจริงๆ เพราะว่ามันมีการโชว์เรื่องของโปรแกรมที่เราใช้งานด้วยนะครับ บอกเรื่องของระยะเวลาที่เราทำงานทั้งหมดด้วย ว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมเราเปิดใช้งานแค่ไหน นานแค่ไหน เออ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูนะครับ ปรับรายละเอียดสำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับ ว่าเราจะปรับจูนอะไรยังไงนะครับ นี่ฮะ เออ แล้วก็มีการปรับรอบพัดลมต่างๆนะครับ สามารถมาปรับได้แต่ผมตั้งให้เป็น auto เลยนะ เออ ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะของทางตัวซอฟต์แวร์ที่เหมาะสำหรับคนทำงานนะครับ แล้วก็สามารถกด Run Application ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยสมมุติเราเปิด Premiere เห็นไหม มันก็จะเด้งหน้าต่าง Premiere Pro ขึ้นมาเลย อย่าง After Effects นะครับ พอเรากดไปก็สามารถปรับเซตสำหรับตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็มีรายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ สามารถเปิดโปรแกรมได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลยเช่นกัน มาดูเรื่องของสเปคดีกว่านะครับ เมื่อกี้ที่เราติดค้างไว้ว่ามันแจ้งรายละเอียดไม่ครบ ปั๊บ นี่ฮะ ตรงที่หน้า Setting บอกรายละเอียดแบบครบและละเอียดมาก ในส่วนของ AMD Radeon Pro W หกพันสี่ร้อย นะ วี แรม ตัวนี้ สี่ กิกนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้บอกครบละเอียดจัดเต็มมาก พร้อมกับล่างสุดก็จะเป็น AMD Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ แปด Core นะครับ RAM สิบหก กิก ซอฟต์แวร์ Driver Detail ก็มี ก็ถือว่าสเปคตัวนี้มันไม่ได้สูงมากนะครับ ก็มาดูกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบในการตัดต่อวิดีโอว่ามันเป็นยังไงนะ ที่สำคัญครับ มันไม่มี Hardware Encode มาดูกันว่าผลของการไม่มี Hardware Encode เนี่ย มันจะช่วยให้การ Export เป็นยังไง ใช้พลังงานของการ์ดจอได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้รู้กัน อ่ะ กราฟิก นี่คือรายละเอียดในการปรับจูนต่างๆครับ ก็มีเยอะแยะ detail เยอะมากเลย Display หน้าจอก็สามารถปรับได้นะว่าจะให้เป็นรูปแบบของสีอะไรยังไงนะครับ หน้าต่างวิดีโอครับ ก็สามารถปรับได้ว่าวิดีโอโปรไฟล์เนี่ยจะให้เป็นโทนไหนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะครับเออ performance preference นะฮะ อืม อีกส่วนหนึ่งนะครับ มันสามารถโชว์ overlay ที่มุมจอในการใช้งานได้ที่โหมดนี้ครับ นี่ สมมติผมเปิดให้ดูนะ ปั๊บ นี่ มันโชว์ที่มุมขวาบนครับ เลือกได้ครับ ตอนนี้อ่ะ บนซ้ายนะครับ ล่างซ้าย ไปเรื่อยอะ custom อ่าก็เลือกได้ฮะ เห็นไหมอืมก็จะให้อยู่ไหนได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ tuning นะฮะ ก็ส่วนมากในการปรับจูนเนี่ยมันปรับเรื่องของ core speed ของการ์ดจอหรือว่าเป็น วี แรม อะไรไม่ได้นะครับ จะมาปรับเรื่องของพัดลมได้เท่านั้นนะฮะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ ทดสอบตัดต่อวิดีโอเราจะเปิดตัว Overlay เอาไว้โชว์ให้ได้เห็นกันด้วยนะครับ ควบคู่กันไปกับ Task Manager นะ อ่ะ ก็อันนี้เรื่องของซอฟต์แวร์ แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคทั้งหมดที่เราจะทดสอบในวันนี้ เอาละเดี๋ยวเรา เริ่มจากการตัดต่อวิดีโอกันก่อนเลยนะครับ กับโปรแกรม Premiere Pro ครับ เอาละเรามาที่โปรเจกต์แรกก่อนเลยกับการตัดต่อวิดีโอระดับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะเราเปิดให้ดูก่อนละกัน ก็ตัวนี้ถ่ายจากกล้อง เอ เจ็ดสาม นะ เป็นแบบ ห้าสิบ เฟรมถ่าย สอง กล้อง หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ ก็ในส่วนของ มุมบนซ้ายนะครับ เพื่อนๆก็ดูการใช้พลังงานไปด้วยเลยนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอ ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ถ้าเกิด ถือว่าเป็นตัวอย่างของการตัด vlog ได้เลยนะฮะถึงแม้ว่า ซี จี การขึ้น Text Pop Up อะไรมันจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ยังมีขึ้นบ้างนะครับ อย่างอันเนี้ย มาดูกันเป็น ซี จี ครับ อันนี้ render มาแล้วด้วยนะ ผ่าน After Effects ด้วย format .mov เจาะพื้นหลัง ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มุมบนซ้ายเนี่ยที่เราโชว์อยู่ จี พี ยู มันกินพลังงานแค่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ ที่ซอฟต์แวร์ของตัวกราฟิกเองเนี่ย จะขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแต่ใช้พลังงานเยอะกว่านะครับในการแสดงผล เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของกราฟิกผมอาจจะอ้างอิงจากตรงนี้เลยนะ รวมถึง ซี พี ยู ก็สามารถดูที่มุมบนขวาได้เช่นกันนะครับ มุมบนซ้ายนะครับเผื่อหลายๆคนก็อาจจะชินกับการดู Task Manager ผมก็ชินกับการดู Task Manager นะ ก็จะมี ซี พี ยู มี RAM แล้วก็การ์ดจอนะครับ บนขวาแล้วก็ใช้ตัวซอฟต์แวร์ก็ดูได้เหมือนกันเลย พร้อมกับพลังงานการกินไฟด้วย บอกได้เลยว่าการใช้พลังงานของตัวการ์ดจอกินไฟต่ำมาก เนี่ยตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยยี่สิบ กว่าวัตต์เท่านั้น เดี๋ยวไปดูตอน Export ด้วยว่ากินพลังงานแค่ไหนนะ แต่บอกได้เลยว่าเล็กและประหยัดไฟสุดๆเลยอ่าถามว่าตัดต่อได้ไหมได้สบายอยู่แล้วครับ สเปคนี้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เดี๋ยวเราไปดู โฟร์ เค นะว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนของ ซี พี ยู ความร้อนก็สบายๆนะ ห้าสิบ กว่าองศา อืม นี่ครับ ก็มันไม่ได้กินพลังงานอะไรเยอะนะกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ลองมาขึ้นแบบกราฟิกนะครับ สมมุติว่าเรามีการปรับแต่งดึงอะไรอย่างนี้ เป็นยังไงบ้างครับ นี่เห็นไหม พอเรามีการขึ้น text นะฮะ เรา test ให้ดูเหมือนกันทุกๆโปรเจกต์นะ ก็จะประมาณนี้ มันจะได้ดูง่ายๆนะครับ เวลาเราขึ้น ซี จี แต่เวลา move เห็นป่ะ ลื่นครับ สบาย แก้ทรงแก้สีก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ยังไม่เคยกินพลังงานเท่าไหร่นะ สมมุตินะนี่ผมลองวางวางมั่วๆเอานะ นี่ฮะ สบายครับ นี่ พอจังหวะล่างเงี้ยมันจะใช้พลังงานการ์ดจอเยอะ นะฮะ ซี พี ยู ก็นิดหน่อย อ่าถือว่าเหลือๆครับ วางโลโก้โลโก้อะไรได้นะ คือรับงานตัด vlog หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สบายครับ ลอง playback ให้ดูครับ นี่ใส่ slow นะ อ่า อันนี้เป็น footage เอ่อ น่าจะร้อยเฟรมนะ นี่ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ พี ร้อย เฟรม แล้วก็เรามา slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ เท่าเลยอะ footage เรามี ห้าสิบ เฟรมกับ ร้อย เฟรมก็จริง แต่ว่าเวลาเราตัดต่อเนี่ย เราตัดต่อ ยี่สิบห้า เฟรม เพราะว่าผมต้องการที่จะเอามา slow motion นั่นเองนะครับ นี่ มันก็จะดู smooth หน่อยนะ อืม มาดูช่วงที่แก้ เขาเรียกว่าเซนเซอร์ดีกว่า อันนี้จะใช้พลังงานเยอะพอสมควรนะ มาดูว่ามันใช้พลังงานอะไร นี่ครับ เพราะว่าเรามีการ เขาเรียกว่า manual เลยดีกว่านะครับ ในการ mark จุด ผมลองใช้ auto แล้วมันมันหลุดหลุดนะ เพราะว่า movement มันหลุดเฟรมบ้างอะไรบ้างนะฮะ ขยับมือเอาเลยง่ายสุด เพื่อนๆลองดูการใช้พลังงานนะ มาดูครับ นี่เวลาเราจับ mark นะ เราดึงครับ อ่า มันมีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะฮะ เออ แต่ก็ทำงานได้นะครับ คือถ้าดึงอย่างเงี้ยมันสะดุดขยับอย่างนี้ก็สะดุดนิดนึงนะครับ เห็นไหม อืม ใช้พลังงานการ์ดจอเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ก็เหลือๆนะ ในการตัดต่อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กับการ์ดจอระดับแค่นี้นะครับ ถือว่าประหยัดงบ ประหยัดไฟ ประหยัดพื้นที่ อ่า อ่า เรามาดูช่วงตอนต้นดีกว่าครับ มันจะมี ซี จี แก้สีแล้วก็เป็น text highlight นะ ที่ render มาจากตัว After Effects มันจะใช้พลังงานเยอะพอสมควรเลยตรงนี้ นี่ เห็นไหม กราฟิกนี่ ขึ้นไปเมื่อกี้ เก้าสิบ เลยนะ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ว่าตัว Task Manager แค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ จี พี ยู นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้หนักสุดแล้วแหละในโปรเจกต์นะ เพราะว่ามีแก้สีซ้อน Text กินไฟ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า วัตต์ ความร้อน เจ็ดสิบสี่ องศา อุณหภูมิห้อง ยี่สิบแปด นะ ตอนนี้ ยี่สิบแปด องศานะ โอ้ เหลือๆครับ นี่คือซีนที่หนักที่สุดนะ เพราะว่าเราใช้ เอฟเฟกต์ของ Lumetri ด้วยนะ ในการใช้ Creative Preset ของเขา สรุปแล้ว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ตัดต่อได้สบายๆครับ ขึ้น Text ซี จี อะไรได้หมด เนื่องจากว่าตัวนี้ ไม่มี Hardware Encode มันมีผลยังไงนะครับ เรามาดูกัน นี่คือในส่วนของ อ่าหน้าต่างการ Export งานเนาะ เรามาดูที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดที่ More ครับ จะสังเกตว่า มันไม่มีให้เลือกตรงนี้ฮะ Hardware Encode ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ Hardware Encode และ Software Encode และก็สามารถเลือกได้ว่าถ้าเป็นค่ายเขียวมันก็จะมี NVIDIA CUDA นะ ถ้าเป็นค่ายแดงก็จะเป็น OpenCL แต่ว่าตัว การ์ดจอตัวนี้ที่เรานำมารีวิว ดับเบิลยู หกพันสี่ร้อย เนี่ยไม่มี Hardware Encode เออ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ แล้วมันมีผลยังไง ผลหลักๆเลยคือมันทำให้ Export เขาเรียกว่าประสิทธิภาพน้อยกว่ารุ่นที่มี Hardware Encode แค่นั้นเลยนะครับ ในส่วนของการ Preview เนี่ยก็ตามสเปคนะครับทำงานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการ Export วิดีโอว่ามันไม่มี Hardware Encode ก็คือมันทำให้การใช้พลังงานของการ์ดจออาจจะไม่เต็มที่ในบางส่วนนั่นเองนะครับ เอาละเรามา Export กันเลยแล้วกัน ตอนต้นเนี่ยมันจะประมวลผลช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น ซี จี เมื่อสักครู่ที่เราให้ดู นี่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ความยาวคลิปตอนนี้ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับคลิปนี้ ซึ่งต้องบอกว่า ระยะเวลาทั้งหมดที่เรา Export เนี่ยรวมๆน่าจะประมาณสัก สิบ นาทีได้มั้ง สิบ กว่านาทีนะครับ ตอนนี้มันประมวลผลช้าในช่วงต้นนะ หนึ่ง นาทีแรกเนี่ยทำงานหนักมากเลยการ์ดจอเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห ส่วน ซี พี ยู ก็ประมาณ สิบ ปลายๆครับ ถือว่าการ์ดจอทำงานได้เต็มที่ ถ้าเกิดคุณมีการซ้อนกราฟิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น text หรือว่าโลโก้นะครับที่เป็นเจาะพื้นหลังนะ หรือว่ารูปภาพอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าคุณมีการซ้อนทั้งคลิป มันจะประมวลผลใช้งานได้เต็มที่มากๆนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็จะทำให้การ Export เนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ตอนเนี้ยวิ่งแบบสุดๆเลยอ่ะ เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กินไฟสูงสุดคือ ยี่สิบหก วัตต์เองนะที่ผมเห็น กินไฟต่ำมาก ดูกับ Task Manager เออ มันแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะแต่เนี่ยไป เก้าสิบเก้า แล้วนะฮะ ก็อ้างอิงจากซอฟต์แวร์ของทาง เอ เอ็ม ดี เลยเนาะ คือดูจาก Task Manager กับตัว จี พี ยู Z เนี่ย มันขึ้นน้อยมากๆ เราเปิดให้ดูอีกทีนึง มาดู จี พี ยู Z หน่อย เนี่ย จี พี ยู Z ขึ้นพอๆกับตัว Task Manager เลยครับ เราก็อ้างอิงกราฟิกตรงตัวซอฟต์แวร์ของ ตอนนี้น่าจะพ้นช่วง หนึ่ง นาทีแรกที่เป็นไฮไลท์แล้วนะคะที่เป็นไฟล์ เอ็ม โอ วี เนาะ ก็เห็นไหม ซี พี ยู ทำงานเยอะมากเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อกี้ แล้วก็การ์ดจอลดการทำงานลงมาเหลือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ แต่ก็ยังทำงานเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นพอตอนที่มันเจอ ซี จี เนี่ย กราฟิกมันก็จะทำงานเยอะขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าสำหรับไฟล์ เอ็ม โอ วี เนี่ย การ์ดจอทำงานเยอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ก็หาวิธีอื่นนะ อย่า render ออกมาเป็น .mov เลย มันกินพลังงานเยอะมาก แต่ถ้าเกิดการ์ดจอคุณแรงคุณถึงเนี่ย ก็สบายๆครับ เห็นไหม ประมวลผลเหลือ ยี่สิบเก้า นาทีแล้ว มันก็น่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นการใช้พลังงานในการ Export แล้วกันสรุปเรื่องของการทำงาน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ถ้าเกิดเจองานกราฟิกมีไฟล์กราฟิกต่างๆเนี่ยก็การ์ดจอจะทำงานเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในการใช้งานจริงๆนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอระดับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ต่อไปครับเราขยับไปที่ โฟร์ เค กันเลยดีกว่ามาดูว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูที่โปรเจกต์ โฟร์ เค กันบ้างครับเรามาที่ Sequence Setting ก่อนเลยนะตัวนี้ถ่ายจากกล้อง เอ เจ็ดสาม เหมือนกันแต่ว่าตัว โฟร์ เค เนี่ย เอ เจ็ดสาม ถ่ายได้แค่ ยี่สิบห้า เฟรมเพราะฉะนั้น Footage และ Sequence เราก็เป็น ยี่สิบห้า เฟรมทั้งหมด สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ สิบหกต่อเก้า นะครับลองมา Playback ธรรมดาธรรมดาก่อน อืม Playback ใช้พลังงานเยอะเลยนะครับอ่า ซี พี ยู นิดเดียวครับ การ์ดจอใช้เยอะมากนะครับ อ่า เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ลองมาลากดูครับสมมุติว่าเราตัดต่อนะฮะเราลากไปลากมา ลากไปลากมาครับ นี่ ก็ความรู้สึกนะ มันก็ไม่ได้แบบว่าเรียลไทม์แบบกดปุ๊บไปตามมือปั๊บมันหน่วงแต่นิดเดียวครับไม่ได้ทำให้เราทำงานยาก นะครับทำงานได้นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้ยกดปุ๊บไปปั๊บอะไรตามมือขนาดนั้นนะฮะ นิดหน่อยความรู้สึกแบบ เสี้ยววิจริงๆนะครับแค่นั้นเองนะเป็นเป็นแค่ความรู้สึก นะฮะแต่ทำงานได้ครับจะสังเกตว่าการ์ดจอทำงานเยอะมาก โอ้โหถือว่ารีดประสิทธิภาพมาใช้ให้สุดไปเลยใครทำงาน โฟร์ เค เนี่ยแล้วใช้การ์ดตัวนี้ถือว่า คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วจริงๆเออ เข็นให้สุด อ่ะเรามาลองซ้อนในส่วนที่ผมลองอยู่บ่อยๆนะที่บอกว่ามันจะหน่วงนะครับ ลองมาขยับดูก่อน ขยับที่ motion ครับอ่าแบบนี้ smooth เลย สบาย นี่เลื่อนได้สบายครับ ใช้พลังงานการ์ดจอเยอะเหมือนกัน อ่าทีนี้เราลองมาจิ้ม motion แล้วก็ลาก อ่ะถ้าอย่างเงี้ยหน่วงเป็นเหมือนกันครับก็ปกติฮะแต่ถ้าสมมุติคุณลากทีเดียวปั๊บ ดึงอ่าโอเคอย่างนี้ได้นะครับ ดึงปั๊บอย่างนี้ได้ซึ่งถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่อง position เรื่องตำแหน่งเรื่องขนาดอะไรมากที่มันจะต้องเป๊ะก็มาดึงเอาอย่างนี้ก็ได้นะ Style Walk นะฮะก็ไม่ต้องเป๊ะอะไรมาก อ่าลองดูครับ ดึงทีเดียวได้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครแบบต้องให้เป๊ะก็มาพิมพ์เอาอย่างนี้พิมพ์ตัวเลข นี่ ขยาย โอ้ทำได้ครับทำงานได้ โฟร์ เค ทำงานได้เลยลองมา playback ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ปั๊บ อ่ะ พอเจอซีน playback ซ้อนเฟรมแบบนี้ อาการออกครับ ไม่ได้ค้างนะครับ แต่มันกระตุก playback ไม่ไม่ real time อ่ะ ไม่ไม่ smooth เออ แต่มันไม่ค้างนะครับ แต่มันหน่วง มันจะเขาเรียกว่าติดขัดนิดหน่อยแล้วกัน สมมุติว่าคุณต้องการ playback ให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราทำงานเองก็ไม่มีปัญหา อืม ประมาณนี้ครับ ก็มาขยับฟงเฟรมอะไรได้นะครับ จะสังเกตตัวการ์ดจอทำงานไม่เยอะไม่เหมือนตอนเรามาลากเฟรมเมื่อสักครู่เนาะใช้พลังงานเยอะกว่าอีกอะแต่พอ playback มันไม่ค่อยใช้พลังงาน ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับ hardware encode หรือการเข้าถึง codec อะไรบางอย่างของ เอ เอ็ม ดี นะ ผมคิดว่าอย่างนั้น เออ อ่ะ ลองวางเทคดีกว่า ปั๊บ เริ่มหนืดมือครับ อันนี้เราซ้อนไปเลยนะ เอาแบบว่าจัดเต็มไปเลย มาดูว่าการเข็นการ์ดจอเล็กๆ กับการทำ โฟร์ เค แล้วมันเป็นยังไง อ่า อย่างนี้ลากได้ครับ แต่หน่วง แล้วถ้าสมมุติว่าอ่ะเพลียวๆ ไม่มีอะไรมาแทรก ไม่มีการซ้อนเฟรมแบบเมื่อสักครู่นะ ปั๊บ ดูกัน อ่า smooth กว่าเยอะเลย เมื่อกี้มันหน่วงเพราะว่าในการซ้อนเฟรมนะ แต่ถ้าเกิดเป็น Text ซี จี อย่างเดียวเนี่ย work ครับ work กว่า หน่วงมือไหม นิดนึงนะครับ แต่ก็ทำงานได้ดีกว่าการซ้อนเฟรมเมื่อสักครู่อ่ะ เออ อันนี้เราเข็นหนักเลยนะ จริงๆ การ์ดจอตัวนี้ คุ้มเลยอ่ะ เอ้ย นี่โอเคเลยอ่ะ เนี่ย ปรับ position ดึงอย่างนี้ได้นะฮะ ปรับตรงนี้ก็ได้ ใช้พลังงานเยอะมากนะครับ ถือว่าผ่านครับในส่วนของการตัดต่อ โฟร์ เค ถามว่า smooth แบบทำงานได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ผมก็ต้องบอกนี้เลยว่ามันก็ไม่ได้ทำงานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ขนาดนั้น อัด ซี จี อะไรได้เยอะ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ทำงานในระดับเบื้องต้นได้แล้วกัน cutting ได้อยู่แล้วสบาย แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มมี ซี จี เริ่มมีการซ้อนเฟรมนะครับ ก็อาจจะเริ่มมีอาการหน่วงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นรับงาน โฟร์ เค ได้ไหม สมมุติลูกค้าต้องการก็รับได้ แต่อาจจะ Export ช้าหน่อย แล้วก็กราฟิกอาจจะต้องไม่เยอะมาก ไม่งั้นก็อาจจะเกิดอาการหงุดหงิดได้นะ ถ้าสมมุติว่ามันหน่วงๆ แล้วก็กราฟิกหรือการซ้อนอะไรมันเยอะเกินไปนะฮะ เอาง่ายๆเลยว่าถ้าเอาชัวร์ๆคือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ยแจ่มมากนะครับ ทำงานได้สบายอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ เรามาลองดูการ Export ดีกว่า เช่นเดิมครับ มันไม่มี Hardware Encode นะ เหมือนกัน เดี๋ยวเราให้ดู นี่ ตรง Encode Setting เนี่ย มันไม่มี Hardware Encode อืม เอาละ run เลยครับ โอ้ ที่เห็นชัดเลยคือ ซี พี ยู เข้ามาทำงานเยอะมากนะครับ ในส่วนของโปรเจกต์ โฟร์ เค นะ โอ้ การ์ดจอก็เยอะเหมือนกัน เออ ถือว่าคุ้มทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอเลยอะกับงาน โฟร์ เค นะ จาก เอ เอ็ม ดี แรมก็ประมาณ สิบ กิกนะตอนนี้ ผมเปิดโปรเจกต์เดียวนะ ไม่ได้เปิดโปรเจกต์ซ้อน เนี่ย ถามว่าโอเคไหม ผมมองว่าความยาวคลิปประมาณ สิบสาม สิบสอง นาที ผมจำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้มันประมวลผลมาเหลือประมาณ สิบ นาที ถือว่าเร็วมากนะ คิดว่าน่าจะต่ำกว่านี้อีกนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการทำงาน โฟร์ เค จริงๆ ถามว่าทำได้ไหมก็สรุปว่าทำได้นะครับ แต่อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่มากนัก และ Export อาจจะช้านิดนึงนะครับ จบไปแล้วกับการตัดต่อวิดีโอด้วยกราฟิกการ์ด AMD RADEON Pro ดับเบิลยู หกพันสี่ร้อย ต้องบอกว่าการ์ดจอตัวนี้เป็นรุ่นน้องรุ่นเล็กสุดของการ์ดจอสำหรับคนทำงานนะครับ ถ้าพูดภาพรวมเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ต้องบอกว่าระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถตัดได้สบายๆ Export ได้สบายๆ ทำงานได้ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดแบบ Vlog หรือว่าตัดแบบ Cutting ธรรมดานะครับ ทำงานได้สบายเลย ส่วนในระดับ โฟร์ เค ต้องบอกว่าอาจจะมีอาการหน่วงเล็กน้อยนะครับ แต่ทำงานปิดงานได้ไหม ทำได้ แต่เรื่องของการ Export หรือว่าการ Preview บางอย่าง การใส่กราฟิกหนักๆ อาจจะเริ่มมีอาการหน่วงให้เห็นนะครับ เรื่องของการ Export สิ่งเดียวที่มันขาดหายไปคือเรื่องของ Hardware Encode ซึ่งรุ่นนี้มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอในการประมวลผลตอน Export ตอน Render เนี่ย มันอาจจะไม่เต็มที่มากนัก การ Export มันเลยอาจจะช้ากว่ารุ่นที่มี Hardware Encode นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครกำลังมองหาการ์ดจอที่มีความประหยัดเรื่องของราคา ประหยัดพื้นที่และประหยัดไฟตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ กับการ์ดจอราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ กับตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ว่าร้านไหนมีจำหน่ายบ้างนะครับ ก็สามารถไปกดดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณทาง เอ เอ็ม ดี ด้วยที่ส่งการ์ดจอตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างสงสัยเรื่องของประสิทธิภาพตัวเล็กขนาดนี้ทำงานได้หรือเปล่านะครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้ว วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชื่นชอบการรีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์การตัดต่อแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ